อหลอมให้การคว้าทุกผลประโยชน์ที่อยู่ตรงหน้า กลายเป็นเหมือนสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดไปโดยปริยายเลยครับ โอเคครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะลองเอาทุกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มาปะติดปะต่อเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุดของปรากฏการณ์นี้ครับ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในคำเดียวเลยนะ เราอาจจะเรียกปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้ได้ว่าเป็นเหมือนกับ growing pains ครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ อาการเจ็บปวดจากการเติบโตของวงการท่องเที่ยวอินเดียนั่นเอง
แล้วภาพนี้มันคุ้นๆไหมครับ ลองนึกย้อนกลับไปสัก10กว่าปีก่อน นักท่องเที่ยวจีนในยุคบุกเบิกเนี่ยก็เคยโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมารยาททางสังคมในลักษณะนี้แบบเป๊ะๆเลยนะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ตอนนี้อินเดียก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่คล้ายๆกัน คือเป็นช่วงของการเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับบรรทัดฐานการท่องเที่ยวของโลกนั่นเองครับ
ดังนั้นถ้าใช้พูดถึงหัวใจสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วก็คือ พฤติกรรมต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิด